<laughs> ระวังงูฉกเด้อคำสิง
สิงงง
ครับแต่มันไม่รู้มันคือสิหักแห้งเนาะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ห่วงลูกห่วงลูก เอ้ยชัยมงคลสิโมโหเลยนะ
ยูทูบเบอร์
เอาคำสิงเจออะไรนั่น
เจองู
<laughs> คำสิงเจองูแล้วว่างูฉกเด้อ <laughs> คำสิง โอ้คำสิง คำสิงอ้าปากเลยโอ้ <laughs> คำสิงเจองูพี่ชัย <laughs> ระวังงูฉกเด้อคำสิง
สิงงง
เอาใครเป็นใครแล้วทีนี้ ดูเอาครับ กลมเกลียวกันเลยเอาแล้วแต่ใครจะเอาใครครับ ชัยมงคลนี้พร้อมมากๆเลยพร้อมจริงๆครับชัยมงคลนี้ พร้อมมากๆเลย แต่ก็ยังเกรงใจพ่ออยู่นะครับ
เดี๋ยวมันนะ น้ำก่อน เอออีนี่ว่าอยู่ไปแล้วน้อง
ไปกับน้องแล้วนั่น <laughs> เอาไม่ห่วงหนุ่มเลย
ห่วงสองคนเลย
เอาทีนี้ไม่เป็นสุขแล้วทีนี้เอา <laughs> คำสิงก็จะไปอาบน้ำครับดูบัวตอง เอาพี่เอิญรัดปลาถอยถอยถอย ถอยถอยถอยตอง ถอย โอ้ เอาลูกสาวกลับบ้านได้ไหมเนาะวันนี้นี่ โอ้ดีใจมากน้องคงดีใจมากๆเลยครับผม ดูครับ โอ้โหเอาไปแล้วพี่อ้น รักพี่เสียดายน้อง <laughs> โอ้ ดูครับดู เอาวิ่งไปวิ่งมาแล้วครับทีนี้วุ่นวายมากๆเลยบัวตองเอา <laughs> โอ้ เนาะโอ้ จะเอาใครดี รักทั้งสองเลยครับผมรักทั้งสองเลย คำสิงดื่มน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับ รักก็รัก เอาเห็นคำสิงนอนเริ่มมาแล้วนี่ เอาเห็นคำสิงนอนมาแล้วนี่ เอาเลยบ่เป็นหยัง ไม่ต้องกลัว เขาเห็นน้องนอนเขาก็จะก้มเอาน้องนะครับผมเป็นสัญชาตญาณของช้างครับผมถ้ามีอีกเชือกหนึ่งนอนเขาก็จะ กลัวว่าน้องจะเป็นอะไรครับ เห็นไหมน่ะไปหาบ่าวยาน่ะ <laughs> นี่ปล่อยให้น้องอิสระเลยครับผม เอานอนลงลูกนอนลงนอนลง นอนลง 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 นอนลงนอน นอนอยู่ข้างๆน้องเร็ว แน่แน่แน่ถอยถอย ถอยเหยียบดิ ไปแล้วไปแล้วเอา ไปแล้ว โอ้ยพี่ก็รักน้องก็รักครับ <laughs> อยู่ไม่เป็นสุขเลยนี่ กลัวว่าน้องจะเป็นอะไรครับผมจะใช้เท้าสะกิดน้องให้ลุกขึ้นนะครับผมกลัวว่าน้องเป็นอะไรนะครับ ตองลูกตอง ครับแต่มันไม่รู้มันคือสีหักแห้งเนาะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ห่วงลูกห่วงลูก โอ้โหโอ้โหถอยต่ำ โอ้ย
เดี๋ยวไผ สาวบัวตอง เอามาหาน้องก่อน
<laughs> คนโดนนี่ย่านไปแล้วย่านบัวตองแลนชนแล้วครับผมคนโดน <laughs> มันจะใส่ขาสะกิดขึ้นครับ
เอิ้นน้องลูกน้องลูก
จะนอนทับกันเด้อล่ะลูกสาวเอ้ย หลานเอ้ยจะนอนทับกันเด้อ
ได้ทับน้องเด้อ
ขี้แตกได้นอนทับน้องนี่ <laughs> น้องนอนนานนะครับผมน้องนอนนาน ก็จะสั่งให้น้องลุกขึ้น ไปหาพี่ชัยมงคลแล้ว <laughs>
ใจแห้ง นี่จะกลับมาหาน้องขึ้นอีกว่าบัดนี้
โอ้โหดูขา <laughs> ยกขาให้เลย ดูจะให้ขึ้นอย่างเดียวเลย เอา เบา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  สงสัยบัวตองจะชอบลูกชายนะ เอาทำอะไรนั่นทำอะไรนั่นทำอะไรนั่น <laughs> ฮัลโหลฮาวฮาว วันนี้ก็ส่งมอบความน่ารักให้กับ FC ได้รับชมครับผม สำหรับพาน้องบัวตองครับ สิงห์มงคลแล้วก็ชัยมงคลครับเป็นความน่ารักแบบ ครอบครัวนะครับผมเหมือนครอบครัวเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอาดูมีเอาขาไปให้พี่ เลือกไม่ถูกครับไม่รู้จะเลือกใคร รักทั้งคู่ครับ